วงจรพัดลมบ้านเข้าใจง่ายดูครั้งเดียวจำได้สวัสดีครับวงจรพัดลมบ้านอันนี้นะครับ เป็นวงจรที่นิยมใช้งานมันมีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับรวมถึง มาวัดค่านะครับต่างๆว่ามันจะได้กี่โอห์มนะครับเราจะ ตัดสาย C ออกนะครับก็คือตามนี้นะครับเห็นไหมครับสายไฟสีแดงนะครับมันจะต่อถึง C นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะตัดสายตรงนี้ออกแล้วก็วัดดูว่า มันจะได้ค่ากี่โอห์มนะครับวันนี้จะมี 4 ประเด็นนะครับก็คือไล่วงจรนะครับ แล้วก็วัดของจริงนะครับตามคู่มือนะครับว่ามันจะได้กี่โอห์ม ข้อดีข้อเสียนะครับแล้วก็จะพ่วงไปถึงข้อ4นะครับว่า ทำยังไงจึงจะลดไฟกระชากนะครับที่เขานิยมใช้งานกันนะครับ มี4ประเด็นนะครับตามนี้วงจรนะครับหลักการตัวอย่าง แล้วก็คู่มือของมันนะครับเรามาดูคู่มือเลยนะครับ นี่นะครับ L นะครับ สายไฟนะครับสีแดงนะครับตรงนี้ มันต่อไปไหนครับต่อไปที่ ขาของ C นะครับนี่นะครับวงจรนี้ดีนะครับตัวนี้เพราะว่ามันชัดเจนนะครับว่ามันบอก สายของ C ใช้สีแดงเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็เบอร์1เป็นสีอะไรครับ เบอร์1สีเหลืองนะครับนี่ครับทำเครื่องหมายไว้แล้ว เบอร์2สีขาวนะครับนี่ทำเครื่องหมายไว้เรียบร้อย จะได้เข้าใจง่ายนะครับแล้วก็เบอร์3สีเทานะครับนี่ พร้อมวัดให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับแล้วเรามาวัดดูว่า ระหว่าง L นะครับ กับเบอร์1นี่นะครับมันจะได้ค่ากี่โอห์ม นี่คือวงจรพัดลมบ้านที่นิยมใช้งานนะครับเรามาจัดวงจรให้ดูเรียบง่ายนะครับเข้าใจง่ายให้มันมองเห็น อนุกรมและขนานกันนะครับดูง่ายๆโดยทั่วไปนะครับเขาจะขดลวดตัวนี้นะครับมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ขดลวดตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะครับทำให้มองยากนิดนึงนะครับแต่ทีนี้เรามาคลี่ออกนะครับ ให้มองเห็นว่ามันอนุกรมกันชัดเจนนะครับระหว่างขด ช่วยปัดรอบนะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3นี่นะครับเห็นไหมครับเส้นนี้ นะครับถ้ามองดูดีๆก็เหมือนเป็น วงจรที่มี2สาขานะครับก็คือ สาขาแรกก็คือตรงนี้นะครับเส้น C กับเส้นขดสตาร์ทนะครับนี่เป็นสาขาที่1นะครับ แล้วก็สาขาที่2นะครับก็คือเส้นนี้ นะครับ จากนี้ถึงนี้นะครับสองสาขานี้มันขนานกันอยู่นะครับสาขาแรกก็จะเห็น C อนุกรมกับขดสตาร์ทอยู่นะครับสาขาที่2ก็จะเห็น ขด run นะครับก็คือเบอร์3นะครับแล้วก็ขดช่วยปรับรอบเบอร์2ขดช่วยปรับรอบเบอร์1นะครับอนุกรมกันอยู่เป็นสาขานี้นะครับแล้วเรามาตัด สาย C วัดดูนะครับว่า มันจะได้กี่โอห์มนะครับ ตัดสาย C ออกและวัดนะครับก็คือวัดตรงนี้นะครับวัดตรงนี้ นะครับมิเตอร์มันก็จะมองเห็นเส้นนี้นะครับขดสตาร์ท มานี้มานี้นะครับ อนุกรมอยู่กับขดนี้อนุกรมอยู่กับขดนี้อนุกรมอยู่ขดนี้คือทั้ง4ขดอนุกรมกันคือจับมาบวกกันนะครับก็จะได้ 1,053 โอห์มนะครับแต่ในกระดาษบางครั้งผมวัดได้ 1,054 นะครับเอาเป็นว่า 1,053 โอห์มตาม ในมิเตอร์นี้ก็แล้วกัน ต่อไปวัดสายไฟ L กับเบอร์1นะครับก็คือตรงนี้จุดนี้นะครับเส้นสีแดงนี้นะครับ มิเตอร์มันก็จะมองเห็นขดนี้ขดนี้ขดนี้นะครับ3ขดนี้อนุกรมกันนะครับได้654 โอห์มนะครับแต่ตอนที่ผมเตรียมเอกสารทำคลิปนะครับมันได้655 โอห์มนะครับเอาเป็นว่า654 โอห์ม ต่อไปมาวัดขดนี้นะครับก็คือ1กับ2นะครับได้กี่โอห์มนะครับได้ 40.4 โอห์มนะครับ40 โอห์มกว่าๆนะครับก็คือขดนี้ ต่อไปมาดูขดนี้นะครับขดกลางว่าจะได้กี่โอห์ม วัดขดกลางนะครับได้123 โอห์มกว่าๆนะครับต่อไปเรามาวัดดูขดสตาร์ทบ้างนะครับก็คือเส้น จากขาของ C นะครับสายของ C ตรงนี้ ถึงเบอร์1นะครับเรามาวัดดูขดนี้ว่าได้กี่โอห์ม วัดขดสตาร์ทได้398 โอห์มเป๊ะกับที่เตรียมเอกสารไว้เลยนะครับ ข้อดีข้อเสียของวงจรนี้นะครับเมื่อเทียบกับวงจรในคลิปก่อนนะครับให้ดูคู่มือของมันนะครับเห็นไหมครับสวิตช์ตัดต่อปรับ speed นะครับ มันจะอยู่ตรงสาย N นะครับ นี่นะครับสวิตช์ปรับ speed จะอยู่ข้างสาย N นะครับ ข้อดีของมันก็คือนะครับเบอร์1นี่นะครับ ปรับเบอร์1นี่สังเกตดูได้นะครับพัดลมทุกวันนี้เบอร์1นี่ก็ยังแรงนะครับเพียงพอแล้วนะครับเบอร์1นะครับ มันก็จะมานี้นะครับเส้นนี้ เบอร์1นะครับ ต่อวงจรตรงนี้นะครับปรับไปที่เบอร์1ก็จะมีไฟกระชากมาที่ C นะครับ ปรับมาที่เบอร์2นะครับก็จะมีไฟ สายเส้นมีไฟนะครับสาย L ก็มีไฟกระชากมาที่ C นะครับมานี้ นี่นะครับเบอร์2มันจะครบวงจรอย่างนี้นะครับ ต่อไปปรับไปที่เบอร์3นะครับ ก็จะมีไฟกระชากมาที่ C เช่นกันนะครับมานี้ นี่นะครับแล้วก็มาครบวงจรที่เบอร์3นะครับ ข้อเสียของวงจรนี้นะครับก็จะมีไฟกระชากที่ C สูงนะครับ เดี๋ยวจะเทียบอีกกับวงจรในคลิปก่อนนะครับว่ามันจะมีขดลวดกั้น C อยู่นะครับมันจะมีข้อดีตรงนั้น แล้วก็ไฟตกค่อม C ก็จะแรงดันตกค่อม C ก็จะสูงนะครับวงจรนี้ทำให้ ในระยะยาวนี่นะครับ C มันจะเสียง่ายนะครับ วงจรนี้นะครับเพราะว่ามีไฟกระชากและก็มีแรงดันตกค่อม C สูง และข้อเสียอีกอย่างนะครับการต่อลักษณะนี้นะครับเมื่อเราปิดพัดลมนะครับมันก็จะต่อมาที่เบอร์0นะครับสายไฟนะครับเส้น L นะครับ มันก็จะมีไฟเข้าวงจรอยู่นะครับก็คือนี่นะครับเส้นมีไฟ นะครับ มันก็จะมาค้างที่ขดลวดนะครับ แล้วก็จะมาค้างที่ C นะครับทำให้อายุการใช้งานของ C สั้นลงนะครับ สมมุติถ้าเราต่อแบบนี้เป๊ะๆนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่เราจะ สลับขา L กับ N นะครับนี่นะครับปลั๊กไฟ 2ขาแบบนี้นะครับ เต้าเสียบ2ขาแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่เราจะสลับกันนะครับ แบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือ เบอร์ 1 speed ก็ยังแรงนะครับ เพียงพอนะครับ แล้วถ้าจะให้ดีนะครับ จะมีพัดลมแบบที่มีเต้าเสียบ3ขาแบบนี้นะครับ มันจะมีข้อดีก็คือ L กับ N มันจะ กำหนดมาตรฐานไว้แน่นอนนะครับ มันจะไม่สามารถสลับกันได้ แต่อย่างนี้ มันมีโอกาสที่จะสลับกันนะครับ ตามหลักการต่อสวิตช์แล้วนะครับ เส้นที่มีไฟนะครับก็คือสาย L เราจะเอาเข้าสวิตช์นะครับ ตามรูปนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อเราตัดวงจรนะครับ หรือปิดสวิตช์นะครับ ไฟก็จะมาถึงแค่นี้นะครับ มันไม่ได้เข้ามาที่หลอดไฟนะครับ ไม่ได้เข้ามาที่วงจรข้างในนะครับ ก็จะเป็นผลดีต่อหลอดไฟนะครับอันนี้คือ หลักการต่อสวิตช์นะครับที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งจะ สัมพันธ์กับวงจรในคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวงจรในคลิปก่อนประกอบเปรียบเทียบ นี่เป็นวงจรพัดลมอีกวงจรนะครับ ซึ่งอธิบายไว้ในคลิปก่อนนะครับ จะเห็นว่า สาย L นะครับกับสวิตช์ตัดต่อนะครับ สวิตช์ตัดต่อมันจะอยู่ฝั่งสาย L นะครับ ซึ่งมันจะมีข้อดีนะครับ ก็คือเวลาที่เรา ตัดวงจรนะครับ หรือปิดพัดลมนะครับ มันก็จะไม่มีไฟค้าง เข้ามาในวงจรเข้ามาที่ C เข้ามาที่ L นะครับ เป็นผลดีนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่เราจะสลับสายนะครับ L กับ N นะครับ ตามที่ได้ให้ดูเมื่อก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ สมมุติถ้าเราปรับไปที่ speed เบอร์ 1นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมานี้ไฟก็จะมานี้นะครับ มันก็จะลดไฟกระชากที่มาที่ C นะครับ ยืดอายุการใช้งานของ C ถ้าเราปรับไปที่เบอร์ 2นะครับ มันก็จะมานี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะลดไฟกระชากของ C เยอะนะครับ แล้วก็ลด แรงดันตกค่อม C ด้วยนะครับ แรงดันก็จะถูกแบ่งมาที่ขดนี้ขดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้มัน เส้นนี้กับเส้นนี้มันขนานกันนะครับ มันก็จะถูกแบ่งกับ L ตรงนี้อีกนะครับ แรงดันตกค่อม C น้อยนะครับ ไฟกระชากที่ C น้อยลงนะครับ ยืดอายุการใช้งานของ C และขดลวดนะครับ วงจรนี้ แต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับ ถ้าเราปรับไปที่เบอร์ 1นะครับ speed มันอาจจะแรงไม่เท่า วงจร ที่ให้ดูในวันนี้นะครับ speed เบอร์ 1นี่ยังแรงเลยนะครับ วงจรตัวนั้น หลักการและตัวช่วยลดไฟกระชากนะครับใน Switching Power Supply นะครับเขาก็จะใช้ NTC นะครับตัวสี ดำๆนะครับ ถ้าไม่มี NTC ตัวนี้นะครับ จะทำให้วงจรเสียง่ายเสียเร็วอายุใช้งานสั้นนะครับ นี่นะครับ หลักการของมันจะใช้กับพวกมอเตอร์หม้อแปลงนะครับ วงจร power supply นะครับ ก็จะต่อ ก่อน C นะครับ ต่อก่อน C ก็ได้ หรือต่อก่อน bridge rectifier ก็ได้นะครับ มันจะช่วยป้องกัน bridge rectifier ด้วยนะครับ ช่วยป้องกันคาปาซิเตอร์ตัวใหญ่ด้วยนะครับ วงจรนี้นะครับ เรามาดูผลการทดลองที่เขาแนะนำไว้นะครับ นี่นะครับ รูปนี้ถ้าไม่มี NTC นะครับ นี่นะครับ กระแสสตาร์ทนี่จะสูงพุ่งสูงเลยนะครับ แล้วก็จะมี NTC นะครับ ก็คือกราฟสีเขียวนี้นะครับ เห็นไหมครับ กระแสสตาร์ทมันจะลดลงเยอะเลยนะครับ เกือบ 50% เลยนะครับ ตรงนี้ NTC ช่วยได้นะครับ แต่ผู้ผลิตพัดลมเขาคงไม่ทำเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มต้นทุนนะครับ เพิ่มอุปกรณ์ เพิ่มจุดต่อนะครับทำให้เกิดผลเสียในด้านต้นทุนนะครับ แต่มันก็มีหลักการในการลดไฟกระชากอยู่นะครับ ก็ต้องต่อตรงจุดที่เป็นไฟเข้านะครับ ตรงสวิตช์ตัดต่อนะครับ